สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือโคนต้นอวบๆของถุงเงินถุงทองเข่งพี่นะคะ เข่งน้องก็กำลัง เจริญรอยตามนะคะ โตเร็วมากนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ต้องใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนี่ค่ะ ถึงจะหุ้มไม่หุ้ม เกือบไม่หุ้มค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ใหญ่มากนะคะ โคนต้นใหญ่ โคนต้นใหญ่โตเร็ว บอนดำแบล็กเมจิกที่ย้ายจากบ่อมาลงกระถางก็เริ่ม เริ่มตั้ง ตั้งตัวได้แล้วนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียว แล้วเนี่ย บอนดำแบล็กเมจิก ต้นที่ลงเข่งไว้นะคะ ดูกอเขา โอ้โห ใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ดูก้านอวบๆนะคะ แล้ว ความยาวของก้านนี่กำลังดีกำลังดีนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือได้รับแสงแดดอ่อนๆนะคะ ทั้งบอนดำแบล็กเมจิกถุงเงินถุงทอง แล้วก็ ถุงเงินถุงทองต้นน้องนะคะ แล้วก็ออดิบนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าจะพามาดูไม้ใบสวยๆนะคะ ที่ ขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะ แล้วก็สีสวยมีหลากหลาย ลวดลาย นะคะ เป็นพืชคลุมดินได้หรือว่าเป็น ไม้ประดับสวนได้นะคะ ก็คือต้นเขาก็สามารถที่จะสูงได้ถึง ฟุตถึงสองฟุตนะคะ นี่คือ แม่ดอลล่าจะพามาดูฤาษีผสมนะคะ นี่สวยๆเลย กระบะนี้แม่ดอลล่า อ่าชำ ชำกิ่ง ชำกิ่งของฤาษีผสมนะคะ อ่าชำน้ำไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาก็เกิดรากนะคะ แล้วก็จะมีต้น ต้นที่ร้านต้นไม้ให้มากระถางเล็กๆนะคะแม่ดอลล่าก็จะเด็ดกิ่งของเขาไปชำน้ำแล้วก็เอามาลง แล้วก็ต้นของเขาก็เอามาลงกระบะนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีต้นแม่ของเขาอยู่ ข้างละหนึ่งต้น นอกนั้นก็เป็นกิ่งชำ นี่คือกิ่งชำนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แถวนี้ก็คือกิ่งชำทั้งหมด แถวนี้คือกิ่งชำทั้งหมดนะคะ ลวดลายสวยงามน่ารัก นะคะ เราสามารถบังคับทรงพุ่มเขาได้โดยการตัดแต่งนะคะเพื่อนๆ ตัดแต่ง ตัดแต่งกิ่งแล้วเอาไปชำแล้วทรงพุ่มเขาก็จะแบบ ได้ตามที่เราต้องการนะคะ แต่ถ้า อ่าอยากให้เขาโตแบบธรรมชาติเนี้ยก็ปล่อยได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีดอกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่คือดอกนะคะ นี่ค่ะ ดอกของฤาษีผสมนะคะ ยังไม่บานค่ะ ดอกตุมๆนี่ค่ะ บริเวณยอดนี่ออกดอกแล้วค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ลายนี้น่ารักนะคะ น่ารัก ออก อ่า ด่าง ด่างม่วงนะคะ ด่างสีม่วง ด่างสีม่วงบริเวณกลางใบ แล้วก็มีลายจุดๆนะคะ น่ารักค่ะ ตัวนี้คือฉูดฉาดนะคะ ฉูดฉาด แล้วก็ใบใหญ่เลยนะคะ จากต้นแม่ค่ะ นี่ค่ะ คือต้นแม่ที่ปลูก อ่า ที่ปลูกในครกนะคะ ครก ครกจริงๆค่ะ ครกทะลุนะคะ เอามาปลูกต้นไม้ ต้นนี้แม่ดอลล่าไม่ได้ปลูกเองนะคะ พี่ที่ทำงานเอามาฝากนะคะ พี่เขาบอกว่าแม่ดอลล่าเนี่ย ดูแลได้ดี ก็เอามาฝากไว้ แล้วก็ให้แม่ดอลล่าขยายพันธุ์ ทีเนี้ย พี่เขามีเวลาพี่เขาจะมาแบ่งเอาไปปลูกต่อนะคะ ก็ให้แม่ดอลล่าเลี้ยงต้นแม่เลย แม่ดอลล่าก็เริ่มขยายพันธุ์แล้วค่ะ ก็โดยการเด็ดกิ่งนะคะ เพื่อนๆ กิ่งอย่างเงี้ยเด็ดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กิ่งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ใช้กรรไกรนี่ตัด แล้วก็เอาไปชำน้ำนะคะ ชำน้ำหาขวดมา แล้วก็ตัดกิ่งเนี้ยลงไปชำนะคะ เติมน้ำลงไป หาฟองน้ำมาล็อก มาล็อกกิ่งไว้นะคะ แล้วก็ อ่า ใช้ ยัดลงไปนะคะ ตั้งไว้ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาก็เกิดรากแล้วค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะ ขยายพันธุ์ ได้ไม่รู้จบและใบเขาสวยงามมากเลยค่ะ การให้น้ำของแม่ดอลล่าก็ให้วันละครั้งนะคะ อย่าให้น้ำขังเด็ดขาดค่ะ เพราะว่า อ่า ต้นนี้แม่ดอลล่าเอาไว้กลางแจ้งนะคะ แล้วเจอฝนหนักๆช่วงหนึ่งแล้ว คือน้ำระบายไม่ได้ น้ำขังอยู่ใน ในกระถางนี่เกือบสองวัน ต้นนี้นี่เฉาเลยค่ะ เฉาแบบเฉาใบเหี่ยวไม่เด้ง เฉาจริงๆค่ะ แม่ดอลล่าเทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็เอาไปไว้กลางแจ้ง กลางแดดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเอา เอาเข้ามาไว้ในร่ม แล้วก็ช่วงเวลานั้นก็คือจะไม่ให้น้ำเลย จนใบเขาฟื้นขึ้นมานะคะ แม่ดอลล่าเพิ่งเริ่มให้น้ำเขาได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ การปลูกต้นไม้นี่ก็ เอ่อ เราซื้อ เราซื้อแค่ช่วงแรกๆนะคะ ต้นที่เราชอบเราก็ซื้อมานะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ คือ ต้นที่ชอบเราไม่ต้องซื้อใหม่ ก็รอการขยายพันธุ์นะคะ <coughs> ทีนี้ การ จัด โซนจัดบริเวณให้ ฤาษีผสมเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกผสมกันได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เนี่ยก็หลากหลายสีสันเวลาเขาขึ้นมาก็สวยงามนะคะ หรือเราจะใส่กระถางเล็กๆนะคะ หลายๆกระถางแล้วมาจัดวาง อ่า จัดสวนจัดวางกระถางให้ผสมกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยค่ะ หรือจะวางเขาแบบโดดๆเลยเขาก็โดดเด่นนะคะ ด้วยลายใบนี่ค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ ลายนี้ก็สวย นะคะ เนี่ย สวยงามค่ะ แล้วเขากำลัง เนี่ย บริเวณนี้กำลังจะให้ดอกนะคะเพื่อนๆ ให้ดอก ให้ดอกนะคะ การปลูกต้นไม้นี่ก็ อยู่ที่ ความ ความ ความขยันนะคะ หรือว่า ความ อะไรนะ เขาเรียกว่า ไม่ปล่อยปละละเลยนะคะ ความใส่ใจ เออ เขาเรียกว่าความใส่ใจนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขา ให้หน่อให้กอหรือว่าแตกยอดยาวเกินไปเราก็ อ่า เตรียม การขยายพันธุ์ต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้นไหนขยายพันธุ์ไม่ไหวก็ต้องปล่อยเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ หัวใจราหูเนี่ย คือขยายพันธุ์ได้อีกแบบเยอะแยะมากมาย เพราะกิ่งเขาแบบทอดยอดขึ้นมาอย่างนี้ หักชำ หักชำ หักชำเนี่ย โอ้โห ได้หลายๆกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ แต่นั่นคือทำไม่ทันแล้วค่ะ ก็ต้องปล่อยให้เขาเลื้อยอย่างนั้นนะคะ เราก็จะมาทำตัวที่ อ่า เราพร้อมที่จะ ลงกระถางหรือว่าขยายพันธุ์นะคะ อย่างนี้เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้กิ่งหักนะคะ เดี๋ยวเอาไปลองชำน้ำดูนะคะ ไม่ตายหรอกค่ะนะคะ แล้วก็เอาไปชำน้ำดู แล้วค่อยเอามาลงกระบะอย่างนี้นะคะ บางท่านก็ชำลงวัสดุเพาะเลยนะคะ แต่แม่ดอลล่าเนี่ยถนัด นำกิ่งของต้นไม้ต่างๆเนี่ยเอาไปชำน้ำแล้วเขาเกิดรากแล้วค่อยเอาลงปลูกอย่างนั้นน่ะ คือ รอดชัวร์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คือถ้า เพื่อนๆชอบต้นไม้ที่ลายน่ารักนะคะ กระจุ๋มกระจิ๋ม อ่า สีสันสดใสอย่างเงี้ย ธูปฤาษีนี่ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ฤาษีผสมเนี่ย เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ ดูแลง่าย ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ แล้วก็ใบสวย แล้วก็มีดอกด้วยค่ะ ดอกเขาก็น่ารักนะคะ นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มน่ารักนะคะ แบบปลูกเป็นแถวเป็นแนวเลยนี่ โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ แม่ลาล่าเห็นอยู่ เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ เขาแบบขยายพันธุ์อย่างนี้แหละ แบบ โอ้โห เยอะแยะมากมายแล้วเวลาต้นเขาขึ้นแบบเต็มฟอร์มเนี่ย สวยงามจริงๆค่ะ นะคะ ถ้าเราอยากให้ทรงพุ่มเขาแบบ แบบ แบบเตี้ยนะคะ ตัดเลยค่ะ เนี่ยตัดบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ตัดเลยบริเวณนี้แล้วก็เอาเอาส่วนยอดนี้ไปชำน้ำนะคะ ด้านข้างของเขานี่ก็จะแตกตา ออกมาเป็นยอดใหม่นะคะ ก็ทรงพุ่มเขาก็จะเตี้ยแล้วก็แผ่ออกนะคะ เป็นทรงพุ่มกลมๆนะคะ แต่ถ้าอยากให้เขาแบบ โตแบบธรรมชาติของเขาให้เขาแย่งกันโตนี่ก็ปล่อยเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อ่าการปรุงดินก็ใช้เหมือนการปลูกไม้ใบทั่วๆไปของแม่ดอลล่าก็คือปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ ผสมปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เอากิ่งชำของฤาษีผสมที่ชำน้ำและเกิดรากแล้วมาปลูกนะคะ แล้วก็ ตอนปลูกเนี่ยก็กดกิ่งพันธุ์ของเขาให้แน่นนะคะ เพื่อที่ให้รากของเขายึดเกาะดินเราได้ดี เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ กดบริเวณรอบๆกิ่งพันธุ์นะคะ เราจะไม่กดตรงๆนะคะ เพราะว่า จะทำให้รากของเขากระเทือนได้ นะคะ เสร็จแล้วก็พอเรียบร้อยแล้วก็โรยด้วย โรยหน้าด้วยดินปลูกอีกชั้นหนึ่งนะคะ แค่นี้ค่ะนะคะ การให้ปุ๋ยของแม่ดอลล่ากระบะนี้ยังไม่ให้เลยค่ะ เพราะว่าแม่ดอลล่าปรุงดินได้ดีแล้วนะคะ อีก เป็นเดือนสองเดือนนั่นแหละค่ะ แม่ดอลล่าถึงจะให้พวกฮอร์โมนนมสดนะคะ นี่ค่ะ สวยสดงดงามนะคะฤาษีผสม ไม้ใบ เบรกจากสีเขียว เบรกจากสีเขียวขาวสีเหลืองสีดำเงี้ยค่ะ มาดู ไม้ใบสีสันสดใสนี่ก็ สวยงามไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็เกือบเกือบแปดโมงเช้าแล้วนะคะ บริเวณนี้ไม้ใบของแม่ดอลล่าก็เริ่มได้รับแสงแดดอ่อนๆหลังจากแม่ดอลล่ารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะนะคะ ก็เช้านี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ มาชมต้นไม้ที่แม่ดอลล่าปลูก นะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้างก็ เป็นฝีมือของตัวเองค่ะ <laughs> ครั้งแรกนะคะ ทุกกระถางนี่ปลูกครั้งแรกในชีวิตสำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะคะ บอนดำก็ปลูกครั้งแรกนะคะ ถุงเงินถุงทองก็ปลูกครั้งแรกค่ะ นะคะ ออดิบแล้วก็ปลูกครั้งแรกนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ฤาษีผสมก็ครั้งแรก คือนี่เป็นครั้งแรกของแม่ดอลล่าที่ปลูกต้นไม้เลยค่ะ ทุกชนิดเลยนะคะ ส่วนพืชผักสวนครัวนั้นคือพอผ่านมือมาบ้างตอนเด็กๆนะคะ ตอน อ่า เจ็ดขวบแปดขวบนะคะ ตอนนั้นคือปลูกได้นะคะ หลังจากนั้นก็ระเหเร่ร่อนนะคะ ไป ฝึกวิทยายุทธ จากสำนักต่างๆนะคะ <laughs> คือไปเรียนหนังสือนะคะ อยู่ในตัวจังหวัดบ้าง อยู่ต่างจังหวัดบ้างอย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ระเหเร่ร่อนมาทำงานต่างจังหวัด นี่ค่ะ ก็นกขมิ้นตัวนี้ก็ยังไม่ได้กลับรังนะคะเพื่อนๆ coming soon ค่ะ coming soon นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ